สวัสดีครับ วันนี้เราพาไปดูบ้านเดี่ยวในหาดใหญ่นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม บ้านนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปซอยด้านข้างของศูนย์โตโยต้าสาขาลพบุรีราเมศนะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนประถมศึกษานะครับ เจอห้าแยกนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ไปตามทางถนนชลประทานนะครับผม บ้านนะครับอยู่ห่างจากบิ๊กซีสาขาคลองแหนะครับ เพียง สาม นาทีนะครับ ห่างจาก เค เอ็น เค สาขาฟุกเทียนนะครับ เพียง สอง นาทีนะครับ ห่างจากโลตัสนะครับ สาขาฟุกเทียนเพียง สอง นาทีนะครับ นี่ครับเราจะเจอบ้านนะครับ ที่นี่นะครับหาของกินก็ก็ง่ายนะครับ เดินทางก็สะดวกนะครับ หน้าปากซอยก็จะมีร้านอาหารตามสั่งนะครับ นี่ครับ บ้านนะครับ มี สาม หลังนะครับ หลังแรกก็จะติดถนนชลประทานนะครับ แล้วก็ติดถนนซอยนะครับ ซอยนะครับก็จะเป็นซอยแปดถนนชลประทานนะครับ นี่ครับ หลังที่สองที่สามนะครับ ก็ติดถนนซอยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม บ้านทั้งสามหลังนะครับ ล่าสุดที่น้ำท่วมนะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับผม สบายใจได้นะครับ เรื่องน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับทำเป็นที่จอดรถนะครับ น่าจะจอดได้ถึงสองคันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะครับ เป็นห้องรับแขกนะครับ นั่งทีวีนะครับ นั่งโซฟานะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ถ้าบิวอีกสักนิดก็จะยิ่งสวยมากนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนใหญ่ก็จะเห็นเห็นวิวนะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ สบายมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ในห้องนอนใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็มีฝักบัวอาบน้ำเรียบร้อยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ ตามหน้าโปรไฟล์นะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ มีเพียงสามหลังนะครับ เพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ น้องเพิ่งเสร็จใหม่ๆ สวยนะครับ สบายนะครับ สะดวกนะครับ ที่นี่น้ำไม่ท่วมนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องนอนด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นวิวนะครับ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ทำเป็นห้องนอนลูก ทำเป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่นะครับ สบายมากนะครับ บ้านชั้นเดียวนะครับ เดินสบายเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำตรงกลางนะครับ นี่ครับ ใหญ่นะครับ มีที่อาบน้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ห้องครัวก็จะแยก นะครับ แยกต่างหากเลยนะครับ มีประตูปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ครัวนะครับแถมเคาน์เตอร์ครัวให้นะครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ สนใจก็รีบทักกันมาได้นะครับ ตอนนี้มีเพียงสามหลังนะครับ มีเพียงสามหลังนะครับ น้องเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ หาเจ้าของกันอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังมองหาเจ้าของนะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ ไว้ที่ ซักผ้านะครับ ทางเครื่องซักผ้าก็สบายเลยทีเดียวนะครับนี่ครับนี่คือด้านข้างนะครับ บ้านนะครับ เดินได้รอบบ้านนะครับผม รีบๆทักกันมาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบๆทักกันมาได้นะครับ มีเพียงสามหลังนะครับ ตอนนี้มีเพียงสามหลังนะครับ ขอบคุณครับ